น้ำดื่มไดมอนด์พีสนับสนุนยุวชนเยาวชนลูกหลานชาวดอนเมือง สวัสดีครับท่านผู้ชมชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟสไลน์นิวนำท่านผู้ชมไปรับชมบรรยากาศการฝึกสอนฟุตบอล โครงการชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลให้เยาวชนที่ผู้ปกครองมีรายได้น้อย ประจำวันเสาร์ที่ 2 กันยายน พศ 2566 ณ สนามกีฬาต้านยาเสพติดสถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง ถนนเดชะตุงคะกรุงเทพมหานคร โดยเวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาเป็นการฝึกสอนพละกำลังให้กับน้องๆ และได้ทำการแยกตำแหน่งผู้รักษาประตูออกไปฝึกสอนกับโค้ชผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์ จากนั้นให้น้องๆได้ทำการพัก 30 นาที ต่อมาเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีถึง 10 นาฬิกาได้ให้เด็กๆได้ทดสอบการเล่นระบบทีมเพื่อเป็นการพัฒนาของเด็กๆอีกระดับ ได้นำไปต่อยอดให้กับตนเองในอนาคตวันข้างหน้า ความมุ่งหวังของโครงการก็เพื่อเยาวชนลูกหลานชาวดอนเมืองที่ผู้ปกครองมีรายได้น้อย ได้มาทำในสิ่งที่ตนเองรักและตนเองชอบ จะได้ห่างไกลยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมาย และโซเชียลที่ไม่เป็นประโยชน์ เช่นเกมในโทรศัพท์เป็นต้น และทางโครงการยังได้ผลักดันเพื่อต่อยอดให้กับน้องๆเหล่านี้ ได้มีอนาคตการเรียนที่มีทุนเรียนฟรี 100% อีกด้วย ชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองต้องขอขอบพระคุณผู้ให้การสนับสนุนดังต่อไปนี้ 1. กองทัพอากาศ 2. สถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง 3. ชมรมดอนเมืองสมานฉันท์ 4. น้ำดื่มไดมอนด์พี 5. ท่านศิริเพ็ญวิไลลักษณ์ CEO บริษัทสามารถคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
กีฬาสากลตาลา คอยกำยำกำเนิด เรือก่อเกิดแบ่งคนแข่งขันทรหดอดทนต้องไปไม่หยุดไม่ยอมใคร กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่ของกิเลสทำคนให้เป็นคน คนของการฝึกตน กีฬาสากลตา